เสียงชัดเลยเนาะ อ่ะสวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วนะครับกับช่องรัชนีมาแชร์แล้วก็พี่อ๋อลูกอีสานครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดมะรุมนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวัดมะรุมเป็นวัดที่ เป็นวัดที่ทำการเลิกเหล้านะครับเป็นการเรียกว่าคนไหนที่อยากเลิกเหล้า จะมาที่วัดมะรุมนะดังนะครับค่อนข้างจะดังในจังหวัดโคราชเราเลยแหละ วัดมะรุมนะครับขึ้นชื่อเรื่องการ มาขอเลิกเหล้ากับพระอาจารย์ท่านเนาะหลายท่านที่ เคยมาเลิกแล้วก็เลิกเหล้าได้จริงๆนะครับแต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเกี่ยวกับการเลิกเหล้านะครับเราจะมาขอเลขเด็ด กับแม่ตะเคียนที่คน ให้เลขแม่นเหมือนกันนะไปดูซิว่าแม่ตะเคียนตัวนั้นจะให้เรา งวดนี้นะจะได้อะไรบ้างอะไร <laughs> เราไปดูกันครับไปดูกันไปดูกันก่อนก่อนที่ก่อนที่เราจะไป แม่ตะเคียน
แม่ตะเคียน
เราไปดู เขาเรียกว่าเสาไม้ร้อยปี เสาไม้ร้อยปีในวัดนะครับในวัดมะรุมแห่งนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็นเก่าแก่ถึงร้อยปีมาก่อนนะ เป็นไม้กลายเป็นหิน
เขาเรียกอะไรศาลาเสาไม้ร้อยปี วัดมะรุม
ไม้กลายเป็นหินครับ
นี่
ไม้กลายเป็นหิน
เฮ้ย โอ้ยน้ำขังนิดนึง
ไป ป่าฝ่าดง
วัดมะรุมตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
นี่ครับ คือ
ฉันจะบอกว่าฉันเข้าไม่ได้
ได้ไม่มีไรไม่ได้
<laughs>
นี่ครับไม้กลายเป็นหินอายุร้อยปี ไม้กลายเป็น
อ๋อไม้แค่เป็นหิน
ไม้กลายเป็นหินครับ
โอ
แล้วก็
้
ชื่อหลวงพ่อสมปรารถนา
อ๋อแสดงว่าขอพรน่าจะสมปรารถนา
อืม
เอาว่าแล้วก็ ขอพรโอ้
เนาะ
คือไม้กลายเป็นหินเยอะมากอันนี้ก็น่าจะใช่
กองเลย ใช่น่าจะใช่
หลวงพ่อสมปรารถนา ส่องเลขเด็ดแม่ตะเคียนเนี่ย
ไปแม่ตะเคียนดีกว่าครับไป
ไปเราไปขอเลขเด็ดที่ แม่ตะเคียนแห่งวัดมะรุมวัดแห่งนี้ก็จะมีชื่อเสียงทางด้านการเลิกเหล้าเนาะ เมื่อก่อน เป็นวัดที่แบบว่าดังมากถ้าหลายคนอยากเลิกเหล้าต้องมาที่วัดแห่งนี้จะประสบความสำเร็จทุก ทุกคนจริงๆนะคะ นี่บริเวณวัด และแล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วไม้ แม่ตะเคียนแม่ตะเคียน
วัดมะรุม โอ้โห
คือ
ลูกน้องไก่
โอไก่ ฮะคนละตัวคนละตัว
แม่
แม่
สร้อยทอง
อ๋อ
แม่สร้อยทอง
แม่ตะเคียนชื่อคุณแม่สร้อยทอง อ่ะ อันดับแรกก็จุดธูปขอขมาลาโทษ เราไม่ได้มาลบหลู่แต่เรามาขอเลขเด็ดให้กับ เอฟ ซี ช่องพี่อ๋อลูกอีสานแล้วก็ช่องรัชนีมาแชร์นะคะ เราก็จะมาหาเลขเด็ดให้ เอฟ ซี ได้ดูทุกวันนะคะ เราจะเดินทางไปวัดไหนที่ดัง หรือแหล่งไหนที่ดังเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะ เราก็จะตามมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม แต่ถ้าวัดไหนไกลเกินความสามารถเราก็ไปไม่ไหวเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีค่าใช้จ่าย ถ้าใกล้ๆเออเรามาได้อ่ะว่าแล้วก็จุดธูป
เรามาเพื่อที่จะมาขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนเพื่อแม่ตะเคียนจะให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี เราเนาะขอให้ช่องเราปังๆคนดูเยอะๆแล้วเราจะได้กลับมา
เราจะทำการขอเลขเด็ดโดยการจุดธูปไหม แล้วก็ส่อง หรือส่องอย่างเดียว
จุดธูปไปไกลจุดธูปไปไกลเนาะ
อ่า เราจะจุดธูป
แล้วก็
จุดธูปตัวเลขหนึ่งอัน แล้วก็ส่อง
เราจะมี
ก็แล้วกันเนาะ
เราจะมีตัวเลขตรงกับเลขธูปเราไหม
อืม โอเคอ่ะ ตอนนี้เราก็จุดธูปขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยธูปตัวเลข เดี๋ยวเราจะไปส่องเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนนะคะ และแล้วสายตาดิฉันก็เห็นแล้ว
มา
<laughs> คุณต้น
เร็วเลย
เห็น เฮ้ย คุณออกมาชัดมาก
หนึ่งสาม
หนึ่งสามกับศูนย์หนึ่ง โอ้
ชัดแจ๋วเลย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย หนึ่งสามกับศูนย์หนึ่ง
อืมชัดเลยเนาะ
ชัดมาก ตัวใหญ่คือแบบเดินมาครั้งแรกแบบสะดุดตามากเลยตัวนี้
ดูตาตัวนี้เลยใช่ไหม
หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หรือว่าจะจะซื้อหนึ่งสามหรือศูนย์หนึ่งก็ได้ หรือว่าจะจับคู่เอาเป็นสามศูนย์หรือว่าหนึ่งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ เนาะ แล้วแต่ดุลพินิจของผู้ชม เพราะว่าอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทาง แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ว่าแล้วเราก็ส่อง อ่ะเดี๋ยวเราส่องหาตัวเลขที่ไม้ตะเคียนแม่ตะเคียน
แม่สร้อยทอง
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปลุ้นตัวเลขที่เลขธูปที่จุดขอตัวเลขนะคะ แม่สร้อยทอง
แม่แม่ตะเคียนนี่อยู่บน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 เขาเลยเนี่ย
อยู่บนเขาอ๋อ
ถ้าอยู่ในน้ำจะเรียนเจ็ดเดือ
อ๋อเป็น
ผิวจะมันเหมือน
เป็นไม้ตะเคียนที่แบบว่า
อยู่บนข้างบนดิน
อยู่บนเขาแบบว่าไม่ได้จมน้ำ
อืม เออ ถ้ามีรอยไฟมงไฟไหม้
เราก็เขาจะมีแบบเปลือกเนาะ
อืมเปลือกหุ้ม
เปลือกหุ้ม เออ เราก็ไม่ค่อยเจอนะตะเคียนที่แบบว่า เป็นอย่างนั้นน่ะเนาะ
อืม
เราเจอตะเคียนที่แบบว่าไม่มีเปลือก
อยู่ในน้ำตลอด
เออ จริง จริงๆ เราไปหลายที่เราเจอแต่ตะเคียนที่แบบว่าไม่มีเปลือกหุ้มนะ เอฟ ซี นะ อันนี้จะเป็นวัด วัดแรกหรือเปล่าที่เราเจอแม่ตะเคียนแบบมีเปลือกหุ้ม
นะครับส่องกันต่อส่องกันต่อ แต่ว่าก็เห็นแล้วเนาะเลขชัดๆเลขนั้นเลย หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสามศูนย์หนึ่งอ่ะกลับมาอีกครั้ง เราอ้อมไปฝั่งนู้นต่อ ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย ต้นตะเคียนนี่มีแต่ต้นใหญ่ๆ อ่ะอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งแป้งรูปสักหน่อยได้ไหมเพื่อเลขขึ้นหนึ่ง
เอาไปรูปไปพุทธก็ได้
มันเป็นต้นเปลือกเยอะเนาะแม่สร้อยทองอ๋ออีกแล้วครับไม่เห็นตัวเลขอีกแล้วเด้อครับนี่ ไม่เห็นตัวเลขอีกแล้วตัวแรกไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นเลยดูไม่ออกเลยว่าเป็นเลขอะไรเลย
บางทีแกอาจจะให้เราสองตัว อ่ะเดี๋ยวเราลูบแป้งสักหนึ่งจุด เพื่อจะมีตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้รับชม
จุดเดียวบ่
จุดเดียวพอ
เลขสี่เลขห้าอู้ชัดแจ๋วเลย
เดี๋ยวเราส่อง ส่อง ส่อง ส่องไม้ตะเคียน เอฟ ซี ดูเนาะตรงที่ทาแป้ง ก็แล้วแต่สายตานะ แล้วแต่สายตาของแต่ละคนเด้อ ดูเอา ดูเอา เราก็จะ เขาเรียกอะไร หยุดอยู่กับที่ตรงนี้ประมาณสักครึ่งนาที แล้ว เอฟ ซี ก็มองผ่านกล้องเอาว่ามันคือเลขอะไร
อืม เลขสี่
เอฟ ซี เห็นเลขอะไร นะจ๊ะ เขาก็บอกว่าแล้วแต่สายตาเนาะ เขาบอกตาดีได้ แต่คนที่ดูคลิปเนี่ย ท่าทางจะตาดีทุกคน ตาดีได้ตาดีได้ อันนี้เป็นจุดที่สองที่ทาแป้ง
นี่สีชัดนี่
อืม
สีไทย
อ่ะ แล้วแต่สายตาค่ะแล้วแต่สายตา
สีตัวเดียว
สีตาเดียวแต่ฉันเห็น เห็นเลขตรงเนี้ยนี่นี่อันนี้เป็นจุดแรกที่ทาแป้ง
ไม่เห็นนี่แหละไม่เห็นตัวเลข
อันนี้เป็นจุดแรกที่ทาแป้ง
ไม่มีตัวเลขแล้ว
โอ๊ยทำไมเห็นเป็นอันนี้หนึ่งอันนี้หกหรือเปล่าเอ้าแล้วแต่สายตาแล้วแต่สายตา สายตาคนเรามันไม่เหมือนกัน มองเอาเด้อมองเอาเด้อ ตาดีได้ตาดีได้จ้ะ อ้าวใครมือดีเนาะมาเขียนเลขเอาไว้หลังฐาน บนโต๊ะนี่เนาะใครมามือดีแท้เนาะสามห้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์วัดสั้น อ้าวเจ็ดเจ็ดอีกเอ้า เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูเลขธูปค่ะ เลขธูปของเรานะคะ ตัว อันแรกไม่เห็นตัวเลขอันที่สอง เห็นแต่ว่า จางเหลือเกิน ไม่รู้จะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขอะไรอ่ะ ทำไมธูปอันนี้ไม่มีตัวเลขให้ เอฟ ซี ได้ เอาไปลุ้นกันเลยอ่ะ เอาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นตัวสุดท้าย อ่ะอ่ะอ่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี รู้สึกว่าตัวแรกจะเป็นสามนะแต่เป็นสามแบบลางๆตัวสองน่าจะเป็นหนึ่ง ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นแปด แต่ทีนี้ตัวเลขมันเอียงไง เหมือนคนทำ <laughs> พูดตรง อ๋อ เหมือนคนทำธูปอ่ะ
ไก่ไก่
เหมือนคนทำธูปอ่ะเขาเต็มตัวเลขเอียง มันเลยจะเอียงมาด้านขวา นิดนึงมันจะไม่อยู่ตรงกลางเห็นไหม เลขเลขสามโพแล้วนะตัวแรกอะเลขธูปนะอ่าเอียงอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มโอ้ยหนอธูปเด้อ
นี่ตรงก็นี่เลยนี่
สามหนึ่งแปดนะคะเลขธูป
ตรงก็นี่เลย
เลขธูปที่วัดบ้านมะลุมสามหนึ่งแปดก็เห็นก็ขึ้น
เห็นบอก
แต่ลางนิดนึงแต่ชัยสามอ่ะอย่าไปจับมันมือนั่งนี่บ้านี่เดี๋ยวก็แตกอ๋อ แตกมันแตกแน่ อืมสามหนึ่งแปด เห็นอยู่เห็นอยู่ สามหนึ่งแปดค่ะสามหนึ่งแปด อ่ะสรุปคลิปนี้ก็คือเลขธูปสามหนึ่งแปดแล้วก็เลขที่
ตรงนู้นเลย
ต้นตะเคียนหนึ่งสามศูนย์หนึ่งนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราจะไปข้างบนไปดูพระธาตุหรืออะไรสักอย่างนะพระเจ้าอาวาสแกบอกว่าขึ้นไปดูไปถ่ายได้เพราะว่าเราไปขออนุญาตแล้วนะจ๊ะไป เราจะไปไหว้พระสารีริกธาตุข้างบนนะข้างบน ชั้นสาม เราจะไปไหว้พระสารีริกธาตุกัน ฟออะไรนะเก้าชั้นเลยเหรอ ไป ยาวไป หอบเลย และแล้วเราก็ถึง ชั้นที่หก สรุปมีแค่หกชั้น
เออ
พระสารีริกธาตุ ว้ายหอบ
นี่ไง
ดูวิว ดูวิวข้างบน
ไปงั้น ขนมวันทามิเจติยังสัพพังสัพพัตตาเมสุปติทิตังสาริริกธาตุมหาโพธิ พุทธรูปังสักการังสทาติ กราบสามครั้ง เฮ้ย โอ้แก่นจันทร์ ไม่เคยหาง่ายๆนะแก่นจันทร์
เห็นไหม นั่นคือพระสารีริกธาตุเหรอข้างบนเลยเหรอ
อืมตอนนั้นแหละใช่ไหม
สาธุสาธุ พระแก่นจันแดง ยี่สิบแปดองค์โอ้
แก่นจันทร์แดง
อ่ะเรียบร้อย บรรจุสิบห้าเมษายนสองห้าสี่สาม
มันกระจกแตกเลย
โอ้แล้วกระจกแตก
ลมบ่
สาธุ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมวิวข้างนอกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบคลิป อันนี้เป็นวิวข้างบนสูงสุด ที่วัด บ้านมะลุม โอ้ เสียวขา <laughs> เสียวขาเหมือนกันนะ โอ้สวยงามมากวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดอีกแห่งหนึ่งเนาะที่ รู้สึกว่าจะสวยงาม ในอำเภอ โนนสูงดีกว่านะคะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงทางด้านการ เลิกเหล้าเลิกสุรา โอ้ยทำไมฉันฉันวิวอยู่อย่างนี้ <laughs> เสียวขายิบยิบ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ